อ่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะ อยู่กับผมอ๊อดดั้มซิ่งครับ อ่า วันนี้มาอยู่หน้างาน ลอกนาเหมือนเดิมนะ วันนี้ใช้เจ้าโคมัสุครับป๋าเด่นเรียกตัวเจ้ามาร์คทีเข้าเช็คซ่อมนะ แตะมือกับโคมัสุครับ พี ซี ร้อยเรานะ คันนี้เป็นรุ่นห้ารุ่นพิเศษนะครับนะ หน้าเทคกว้างเจ็ดสิบเซนนะ control น้ำมันครับ ปั๊ม เค สาม วี นะ แรงจัดครับคันนี้แรงจัด เกินคำว่า พี ซี ร้อยไปแล้วนะ เทียบเท่า พี ซี ร้อยยี่แล้วนะครับนะ ก็วางเครื่องร้อยสามห้าวางโบมาแล้วครับ เกาะโบเรียบร้อยนะ ถือว่าแรง ได้เข้าขั้นเลยนะ อ่ะ วันนี้รับดินโดยเสียจอยนะ เบาวิวครับวันนี้วิ่งกันอยู่กี่คันไม่รู้ อิซูเดกาครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด สองเจ็ดศูนย์นะ เครื่องยนต์ร้อยเก้าห้าครับ เอาไปแล้วเนิบเนิบเงียบเงียบๆนะสไตล์ <laughs> สไตล์เขานะ เอา โอ้น่วมน่วม ทางน่วมอ่าไม่กดนะไม่กดไปเรื่อยๆครับ อ่านิ่มนา ตายเสียจอย โอ้ ไปแล้ว เนิบเนิบครับ ขับรถแบบนี้ ไม่มีเสียง่ายๆนะครับไม่มีพังนะ สุดจัด อ่า เกือบเสร็จแล้วนะวิ่งนี่นะ อยู่ประมาณกี่คู่ <laughs> ไอ้เฟย ป่าเลยนะครับนะ ลอกทำเป็นนานะทำวิ่งนานะ นี่ทำงานสองวันก็ได้เยอะเหมือนกันนะ วันนี้ทีมงานรับดินไม่เห็นมาซื้อดินเลย อ่ะมาแล้วครับเสี่ยพงษ์ ถอดกันชนกันชนไว้เลยนะ โอ้ หลุดครับ นี่ เข้าหน้างานมา อิสุล็อกกี้ครับ แอล ร้อยเก้าห้านะ อันนี้เป็นล็อกใหญ่นะ เอ บี แซด ครับ เอ มาดูตักดินกี่ตัก โอ้ฝุ่น เอ ฝุ่น นี่มาอยู่ทางนี้ฝุ่นนะ เดี๋ยวไปอยู่ทางนู้นครับ รอนะคันนี้นะ ล็อกกี้คันนี้รอนะ เป็นล็อกใหญ่ครับ เครื่องยนต์ร้อยเก้าห้านะ นี่ ใคร เจสิบัตไทยแลนด์ จัดราวไฟอ่ะ อ่ะ เต็มแล้ว ยังครับ ยังยัง อ่ะ ลุยครับลุยหนืดดูล็อกกี้ลุยหนืดนะ ไม่ รอนะ เนิบเนิบครับ โอ้ เสียพงนะ เอฟ แซด ร้อยเก้าห้าครับอีซูล็อกกี้นะ นี่ อู้ เดี๋ยวไปดูทางนู้นนะลงแล้วมั้งทางนู้นเลขแล้วมั้งครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดู มาดูครับ โอ้ลงลึกอีกแล้วนะ เอา ลุยมา หนืดนะ นี่ เนิบเนิบครับ ไปเนิบเนิบครับ มีโรยครับ ดินช่วงนี้หายากนะ เออ ปลาโตดันแล้วครับ ดันใส่แล้วนะ เออ โอ้สบายสบายเลยนะ ไปแล้วครับ มั่วเลยเออ เออ เออ เออนี่ อย่างเข้มนะ ป๋าขับรถ อ่ะเดี๋ยวไปดูเหลี่ยมนู้นครับ โอ้ <laughs> วนอีกรอบ <laughs> เอ้โอ้ฝุ่นนะว่าจะไปเหลี่ยมนู้นฝุ่นนะ โอ้ รุนแรงจริงเลย ก็ป่าเจ๊เข้ามาแล้ว <laughs> เออ เออ มาชมกันต่อครับอยู่ที่หน้างานนะ นี่ดูป่าดูป่า ขับด้วยเช็คด้วยนะ ไปหาส่องหาเดี๋ยวก็เจอที่เสียเงิน
เจอแล้วน่ะ
นั่นเห็นไหม
ยังจะทำเฉยๆ
ถ้าไม่หาไม่เจอดูขับไปเรื่อยๆอย่าไปหามัน
เจอแล้วแต่ทำเฉยๆ
ไปแค่ไปดึงไปนั่นหาเจอหนู <laughs>
เจอแต่เยอะเลย
เออ ประมาณแล้วไปเทตรงไหนครับ
บ้านสมิธ
ฮะ
บ้าน
ตรงตรงไหน
ยังไงอ่ะที่เราไปโจทย์กันแถวเต็ดอยู่ตรงนั้น ลุงในหน้ารวยน่ะ
ในหน้ารวยอ๋อ เอาอีกเอาอีกอย่าพึ่ง
เนี่ยเอามาโชว์แล้ว
<laughs> อ่ะ ดูปลาขึ้นเนินนะ เออ เหยียบเหยียบเหยียบ โอ้ จะหมดจะใจขาดแล้วนะเหยียบแล้วเนาะ ไม่ยอมเหยียบเลยนะ เอส โอ เจ็ด ซี ครับ เออ ไปแล้ว เอฟ เอ็ม ครับ เป็นปีกนกนะ เดี๋ยวสโมเราครับ คุณปู่เราเลยนะ อ่ะ ทีมงานป๋าโตมาแล้วนะกลับมาแล้วนะเอ๊ะป๋าเจ๊กนานกว่าเขานะ นู่นลุงเจ๊กผมนานกว่าเขาเลยนะ แกเพิ่งเห็นโผล่มาเนอะแกไปเทไหนเนาะ หรือว่าไปแอบจม แอบจมอยู่คนเดียวหรือเปล่า มาแล้ว อ่ะ มาดูครับดูน้องจะอ่านเหลี่ยมเหลี่ยมได้ไหมว่าเข้าตรงไหนออกตรงไหน ต้องมีไหวพริบครับต้องมองดูนะครับเขาเข้าตรงไหนออกตรงไหนนะดูน้องกันจะรู้ไหม อ่าอ่านแล้วครับ สองร้อยสิบนะคันนี้นะ นี่ รู้งานครับ คนทำงานขับรถนี่รู้งานนะ อ่านเหลี่ยมเป็นนะครับนะ นี่ โอ้บังต้นไม้เลยวัด นี่ ไอ้วันนี้ไม่เห็นน้องฟอร์ดกันหน้ายาวยังไม่เห็นนะเอ้าดู ลื่นนะ นี่ ไปเลย เรียบร้อยครับ ป่าแตกครับป่าแตกวันนี้ ลั่นป่านะ นี่ นี่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวบอกโบกไปเจ๊กมั่วก่อน <laughs> โบกมั่วนะ โบกปลาก่อน นี่ ไปมาทางนี้หนู <laughs> ถอยเข้าไป เดินหน้ามานี่ถอยเข้าไป <laughs> อะไรกัน เออ โอ้พอแต่ว่าหายไปนานเข้าเลย นึกว่าไปแอบจมอยู่คนเดียว <laughs> ป๋าเจ๊กครับเอ ปีที่แล้วไปด้วยกันกับป๋านะนะครับ อยู่ร้านวันนี้ เฝ้าร้าน
เมื่อกี้ทางตรงนั้นผมมันที่หมายเลย
นะ ต้นต้นตะโคแต่วันนั้นแล้วหนู
โอ้นี่ลึกกว่าเขาอีก
อ๋อ
แพ้กันจน
<laughs> ไปตลาดนัดตลาดนัด ซอยจุ <laughs> ตลาดนัด <laughs> ไปนู่นแล้ว แยกกระสังแล้ว เอา เดี๋ยวมาดู
ออกแรง
ออกได้ลุง เนี่ย เอา เดี๋ยวมาชมครับ หลุมเบลอเลยนะเนี่ยล้อหน้าลงแล้วครับ โอ้ย้อนแสงมาหน่อยเออ เออ โอ้ ว่า ดันอีก รอดันนะอ่ะ แรงครับสองร้อยสิบแรงมานะ ดับคามือ นี่ อ่ะกระชากเลย โอ้ นี่คันนี้ควันดำนะ โอ้เสียงขาด เรียบร้อยครับ มาดูป๋าครับป๋า ขยี้ขยี้ <laughs> เออ นี่ มามา เออ เอา ขยี้ขยี้หน่อย ป๋าเจ๊กสายดันครับ นี่ เอา <laughs> ล้อไปเหลี่ยมนี่แหละ เบียดไปนี่แหละล้อนู่นก็ลงดีเนาะ พี่เป็นไรหน้าแม็คโคร <laughs> ไม่กลัวหรอกสโลเรื่องอยู่หรอก <laughs> ไม่กลัว
กี้
ตัดเที่ยวบ่
กี้ กี้
ลง ลง
กี้ เลือกจะเที่ยว
เหลือกี่เที่ยวครับ
เลือกกี่เที่ยว โอ้ยแต่ไปรับร้านมาเมื่อกี้
<laughs> เออ เอามาดูความแรงครับฮิโนเมกานะ คันนี้ เอส ห้าร้อยนะซีรีส์ห้าร้อยครับ เจ โอ แปด ซี นะ หลังพวงมาลัยด้วยป๋าเจ๊กครับ ป๋าเจ๊กระเบิดไม้นะ นี่ รวดเร็วหนักหน่วงแม่นยำ ยกให้ป๋าเจ๊กครับ นี่ น้องกับเขียวมะนาวนะ สุดหล่อครับ ดูเฟืองดูเฟือง ถือว่าหล่อนะครับ สดนะเอา เออ โว้โว้โว้ โอ้ แรงครับแรง นี่ เออ นี่ โอ้ อ่ะ ปากี้เรานะ นี่
สวัสดีครับ
ครับผม <laughs> เป็นไงลุง ได้ถึงสามสิบเที่ยวยัง
โอ้ยังเลยวันนี้
<laughs> เอาไปเป้ยเล่นไร โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั้มซิ่งด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ bye bye ครับสวัสดีครับ